อันนี้เป็นเรื่องของการสลายกัมมันตรังสีหรือ radioactive decay นะครับ ซึ่ง เบคคิเรลกับคูรีเนี่ยเขา ค้นพบเรื่องการสลายกัมมันตรังสีเนี่ยในปี หนึ่งแปดเก้าหก โดยมันก็คือกระบวนการที่ซึ่ง อะตอมเนี่ยที่ไม่เสถียร นิวเคลียสของอะตอมเนี่ย ที่ไม่เสถียรเนี่ยสูญเสียพลังงานโดยการแผ่รังสี อันนี้ก็คือความหมายของ radioactive decay อะตอมนิวเคลียสของอะตอมที่ไม่เสถียรสูญเสียพลังงานโดยการปล่อยรังสีโอเค โดย N เนี่ยคือจำนวน radioactive nuclei nuclei นี่ก็คือพหูพจน์ของนิวเคลียส ก็คือจำนวนของ นิว นิวเคลียสเนี่ยที่ มีการสลายกัมมันตรังสีโอเค แล้วก็ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ dn ส่วน dt เนี่ยเป็น rate rate ที่ นิวเคลียเนี่ยจะ สลาย โอเค โดยที่ lambda เนี่ยก็คือ ค่าคงที่การสลายโอเคอันนี้เป็นสมการที่หนึ่งเห็นว่ามันติดเครื่องหมายลบอยู่ นั้นเราย้ายเครื่องหมาย ลบมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะทำได้แบบนี้โอเค แล้วก็ ย้าย n ไปแล้วก็ย้าย delta t ไปก็จะเป็น dn ส่วน n เท่ากับลบ lambda dt โอเค ที่เราจับ integrate ทั้งสองฝั่ง ก็จะกลายเป็นฝั่งซ้ายก็เป็น integrate หนึ่งส่วน n dn ฝั่งขวาก็เป็น integrate ลบ lambda dt ซึ่ง มันก็คือ integrate ตั้งแต่ n ศูนย์ถึง n ส่วนลบ lambda เนี่ยเราสามารถดึงตัวแปรออกมานอก integrate ได้ โอเค ซึ่ง integrate หนึ่งส่วน n มันก็จะได้ ln นั้นมันก็จะกลายเป็น ln n ลบ ln n ศูนย์เท่ากับลบ lambda แล้วข้างในก็จะได้เป็น t ลบ t ศูนย์ ซึ่งคุณสมบัติของ ln เนี่ยมันลบกันมันก็คือ ln มาหารกันโอเคก็กลายเป็น ln n ส่วน n ศูนย์เท่ากับ ลบ lambda t เพราะว่ากรณีนี้ t ศูนย์เท่ากับศูนย์โอเค ซึ่งถ้าเรา เอา e ไปยกกำลัง เนี่ยมัน e กับ n ln เนี่ยมันก็จะหารกันไป ส่วนฝั่งขวาเนี่ย เราก็ต้องยกกำลัง e เหมือนกันได้เทียบเท่ากัน ทั้งซ้ายและขวาฉะนั้น เมื่อยก e ยกกำลังลอนเนี่ยมันก็หารกันไปนะมันก็เหลือ n ส่วน n ศูนย์นั้น n ส่วน n ศูนย์มันก็จะเท่ากับ e ลบ lambda t โดยถ้าเราย้าย n ศูนย์ไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลายเป็น n เท่ากับ n ศูนย์ e ลบ lambda t อันนี้คือการสลายกัมมันตรังสี คือสมการที่มันเกี่ยวข้องกับการสลายกัมมันตรังสี โดย n เนี่ยคือจำนวน กัมมันนิวเคลียร์นิวนิวเคลียร์กัมมันตรังสีเนี่ยที่เหลืออยู่ ที่ subsequent time t ส่วน n ศูนย์เนี่ยก็คือ จำนวนของ radioactive nuclei เนี่ยก็คือพหุพจน์ของนิวเคลียสเนี่ยที่ t เท่ากับศูนย์โอเค ฉะนั้น rate เนี่ยก็คือ r เนี่ยมันจะเท่ากับ ลบ dn ส่วน dt ก็เท่ากับ lambda n ซึ่ง lambda n เนี่ยมันก็คือ lambda n ศูนย์ e ลบ lambda t จาก สมการ แถวนี้แหละ อ๋อนี่จากสมการข้างบนโอเค ฉะนั้น r เฉยๆเนี่ยมันก็คือ rate มันจะเท่ากับลบ lambda n ศูนย์ e ยกกำลังลบ lambda t โอเค โดยที่ จะเห็นว่า r มันเท่ากับ lambda n นั้น r ศูนย์มันก็จะเท่ากับ lambda n ศูนย์ฉะนั้นเราก็สามารถเขียนในรูปของ r กับ r ศูนย์ได้เป็น r เท่ากับ r ศูนย์ e ยกกำลังลบ lambda t ก็คือ r เนี่ยคือ rate ที่ เวลา t ใดๆ ส่วน r ศูนย์เนี่ยก็คือ อัตราการสลายตัวเนี่ยที่เวลา t เท่ากับศูนย์โอเค แล้วก็จากหนึ่งและสองเนี่ยก็คือจากหนึ่งก็คือสมการนี้ สมการแรกสุดเลย สมการนี้ แล้วก็ สองก็คือสมการนี้ เราจะพบว่า r เนี่ยเท่ากับ lambda n โอเค ทีนี้ นี่ก็คือตัว ทีนี้ ยังมีเรื่องของหน่วยที่เราควรที่จะ ใช้เกี่ยวข้องด้วยก็คือหนึ่งบัคคิวเรลเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง บี คิว ซึ่งมันก็คือการหนึ่งการสลายต่อวินาทีโอเค ส่วนหนึ่งคูรีเนี่ยมันก็คือหนึ่ง ซี ไอ มันก็คือ สามจุดเจ็ด คูณ สิบกำลัง สิบ บัคคิวเรล นั้นเราก็จะรู้จักหน่วยเกี่ยวกับเรื่องการสลายกัมมันตรังสีสองหน่วยก็คือบัคคิวเรลกับคูรี ซึ่งคูรีมันก็เกี่ยวข้องกับบัคคิวเรลโดยที่มันเท่ากับ สามจุดเจ็ด คูณ สิบกำลัง สิบ บัคคิวเรล แล้วก็จะจบก็จะประมาณนี้ มันก็จะ จบเรื่องของ การสลายกัมมันตรังสีจะเห็นว่าเราสามารถไล่ derive สมการมันได้อย่างสวยงามมาก จนมาจบ ที่สมการข้างล่าง ที่สมการนี้ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ